พี่ผู้หญิง ครับ ตามนี้
ขอช่องตั้งกล้องมา
ตามนี้นะครับผม
เอาเลยนะครับ
ครับ
ครับ ครับพี่น้องสื่อมวลชนครับแม้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะ ดูว่าจะเบาบางลงแต่ก็ยังมีผู้เสียหายหลายรายเนี่ยยังถูก ฉ้อโกงหลอกลวงอยู่ครับ เมื่อวันที่ 29 สิงหาคมเนี่ยครับทางกองบังคับการสืบสวนสอบสวนโดยพลตำรวจตรีวิวัฒน์ความน้อยนะครับก็ได้สืบสวนจนทราบได้ว่ามีกลุ่มม้านะครับ นัดรวมตัวกันที่บริเวณโรบินสัน ฉะเชิงเทรานะครับเพื่อทำการกดเงินเพื่อทำการธุรกรรมทางการเงินที่หลอกลวง จากผู้เสียหาย วันนี้เราได้ผู้เสียหาย2รายมาปรากฏตัวเพื่อคืนเงินส่วนหนึ่งให้กับผู้เสียหายที่โดนหลอกไปแล้วนะครับรายหนึ่งเนี่ยหลอกว่าโทรมาจากธนาคารอีกรายหนึ่งโทรมาจาก ค่ายมือถือค่ายหนึ่งนะครับก็หลอกเอาเงินไปท่านหนึ่งไปล้านหนึ่งอีกท่านหนึ่ง200,000 กว่าบาทนะครับซึ่งพฤติการอย่างเงี้ยมันก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ทางท่านผู้การเนี่ยเล่าให้ฟังว่าพฤติการในการจับกุมเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะให้ผู้เสียหายเนี่ยรับเงิน ที่ได้ที่โดนหลอกไปเนี่ยรับคืนไปแล้วก็จะเล่าพฤติการให้ฟังว่าพฤติการยังไงที่เขาโดนหลอกมาครับเชิญท่านผู้การครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็ในเรื่องของการเอาเงินออกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในปัจจุบันนะครับ แผนพฤติกรรม ซึ่ง จะมีม้าถอนเงินออกจากหน้าเคาน์เตอร์ธนาคาร หรือว่าหน้าตู้ ATM นะครับ ซึ่ง ศูนย์PTT ของ ตำรวจเนี่ยได้จัดตั้งเป็นศูนย์ war room นะครับ โดยมีธนาคารเนี่ยมาให้ความร่วมมือในการประสานงาน เรามีการจับกุมหลายกรณีครับ ในกรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่สืบสวนภาค 2พบว่าที่ห้างแห่งหนึ่งที่ฉะเชิงเทราเนี่ยจะมีม้ามาถอนเงินนะครับ เราก็ได้เฝ้าสังเกตจนพบแก๊งม้าทั้งหมดนะครับ6 คนนะครับ มาถอนเงินแล้วก็เอาเงินออกมานะครับ แล้วก็ส่งต่อ ให้กับเครือข่ายคนจีนนะครับ ตรงนี้พอเงินถอนออกมาเนี่ย ในวันศุกร์เนี่ยเราพบการถอนเงินหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยจากบัญชีม้าเนี่ย770,000 บาทนะครับ ซึ่งเราได้ตรวจสอบนะฮะเมื่อวานกับวันนี้ชัดเจนแล้วว่าเป็นเงินที่ผู้เสียหายนะสองรายนะครับถูกหลอกโดยข่มขู่ให้กลัว แสดงตัวเป็นธนาคารต่อสายไปเจ้าหน้าที่ตำรวจสพขอนแก่น แสดงตัวเป็น ระบบโทรศัพท์นะครับ ต่อสายไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเราได้ติดตามนะครับ ผู้เสียหายยังไม่รู้เลยว่าโดนหลอกนะครับ จนกระทั่งวันนี้นะเราได้ติดตามแล้วก็ได้สอบปากคำเรียบร้อย ได้ตรวจสอบเงินแล้วเนี่ยเป็นเงินของผู้เสียหายทั้งสองคนไม่มีอะไรแปดเปื้อน ไม่มีเงินส่วนอื่นผสมอยู่นะและผู้ต้องหาที่เราจับกุมเนี่ยแก๊งคอกม้าเนี่ย ไม่โต้แย้งกรรมสิทธิ์นะครับ เราจึงเชิญผู้เสียหายเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ที่กรุงเทพแล้วที่ขอนแก่นเนี่ยนะเดินทางมาโดยอำนวยความสะดวกครับ แล้วก็จะคืนเงินซึ่งเงินของทั้งสองท่านเนี่ยนะครับถือว่าเป็นผู้ที่อาจจะโชคดีนะครับ ส่วนน้อยที่จะได้คืนนะครับ มีไม่กี่คนหรอกครับที่ได้คืนเพราะเงินออกมาแล้วเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะรีบยักย้ายถ่ายเทเงินออกไปนะครับ ซึ่งเราได้คืนตรงนี้นะครับ ก็จะลด ความสูญเสียไม่มากก็น้อยนะครับ
ครับก็สำหรับผู้เสียหายนะครับวันนี้ปรากฏตัวแล้วคุณมีอะไรเตือนกับคนที่ ยังไม่ได้เป็นเหยื่อหรือเป็นเหยื่อไปแล้วว่า ให้ระมัดระวังยังไงไม่ให้โดนหลอกนี่อีกครับเชิญ ครับที่มังกร
ปรับไมค์ไหม
แล้วก็เลยหลงเชื่อในคำที่เขาบอก แล้วเขาก็ เกิดความเสียหาย อาจจะได้ต้องให้ทางสภ.เนี่ยไปรับตัวเข้ามา โอนเงินเพื่อเอามา กักกันตัวไว้ อยากจะเตือนทุกคนที่ยังไม่ได้โซเชียลนะคะว่า ให้ดูให้ดีให้พิจารณาให้ดีตรงนี้ด้วยนะคะขอบคุณท่านผู้กำกับการด้วยนะคะ ที่สามารถทำให้ได้ทรัพย์สินในส่วนนี้คืนมา และก็ขอบคุณแทนอีกหลายๆคนที่เขาไม่ได้มีโอกาสมาขอบคุณในส่วนที่เขาเองก็ได้ทรัพย์สินคืนเหมือนกันค่ะ
ตอนที่เรารู้ว่าโดนหลอกเนี่ยครับตอนนั้นเราหวังเราคิดไหมครับว่าเราจะได้เงินคืน
ไม่คิดค่ะ เพราะตอนแรกเราไม่ได้รู้ว่าเราโดนหลอก ซึ่งเขา add ไลน์มาเนี่ยก็ยังเป็นของสภ.ขอนแก่นนะคะ ไม่ได้บอกว่าไม่ได้มีรูปเป็นของตัวเอง
อืม
ทำให้เราเนี่ยไม่ได้กังวลอะไรเลย จนกระทั่ง เมื่อมีตำรวจท่านติดต่อไป เราถึงได้รู้ถึงได้ตกใจว่าตัวเองเนี่ยโดนหลอกไปแล้ว
อืม
ตอนแรกไม่รู้เลยค่ะ
เราโอนเงินออกไปกี่โมงแล้วมีการแจ้งความกี่โมง
เอาโอนเงินออกไปตอน 10:55 น.แล้วเราก็ ไปติดต่อแจ้งความตอน บ่ายโมงครึ่ง ค่ะ
อืม
เมื่อทางท่านตำรวจได้โทรไปและได้ติดต่อเราไปเนี่ยเราก็รีบเข้าไปแจ้งความค่ะ
อืม
โอกาสนี้ถือโอกาส
ก็
มอบเลยครับ
โอเคครับ
ให้ผู้การคืนเงินให้กับ
อืมครับ
ครับ
นิ่งมานิดนึงนิ่งครับนิ่งครับนิ่งครับ ก้อนสุดท้ายในชีวิต
เป็นเงินเต็มจำนวนใช่ไหมคะ
จำนวนอืม
อันนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของคุณอมพรนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามคืนมาได้นะครับ
ครับ
เท่าไหร่ครับรวมเท่าไหร่ครับ
ใช่
200,000 กว่าบาท 200,000นะครับอีกท่านหนึ่ง
อืมเยอะอยู่นะ
ครับ
ครับ คุณอะไร
ครับ
คุณสกุลพัฒน์ ชื่อเล่น
มอบเลยก็ได้
มอบ
มอบก่อนก็ได้ครับมอบ
เออครับมอบ
มอบ
มอบเลยก็ได้ครับ
มอบเลยนะ อันนี้โดนไปล้านหนึ่งแต่ว่าเราติดตามมาได้เบื้องต้น 500,000 ก่อนนะครับ
อาครับ
ทางตำรวจก็ได้ติดตามผู้เสียหายนะครับ
ครับ
นี่ลักษณะคล้ายๆกันโดน ค่ายมือถือค่ายหนึ่งโทรไปแล้วก็ เล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือค่ายมือถือค่าย
เป็นวิทยาทาน
นะครับก็เป็นค่ายมือถือค่ายหนึ่งแต่ว่า เอาชื่อเรา บัตรเราไปทำเป็น โดรน แล้วเอาโดรนไปเปิดบัญชี ทางยูนาน นะครับเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงิน แล้วจากนั้นเนี่ยก็มีการโอนสายยังสภ.เมืองนครสวรรค์ซึ่งเป็นแก๊งเดียวกันกับพวกเขา นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ย ก็มีการนำชื่อของผู้กำกับเมืองนครสวรรค์เนี่ย มาข่มขู่ว่าเรา มีชื่ออยู่ใน ผู้ต้องสงสัย นะครับแล้วก็อยู่ใน ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดของจำเลย
เดี๋ยวก็
แล้วก็มีการข่มขู่โดยใช้เอกสารซึ่งเป็นหลักฐานของ ภาครัฐซึ่งของปปง
ครับ ครับผม
ก่อนจบนะครับก็พฤติการอย่างนี้ก็คงยังมีอยู่อีกนะครับ พฤติการนี้ก็คงยังมีอยู่ก็จะขอฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับ ให้ติดตามข้อมูลข่าวสารของราชการคำตักเตือนของหน่วยราชการเกี่ยวข้องนะครับเนื่องจากว่า พอเวลามันเสียไปแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันยากมากที่ตามกลับคืนอย่างนี้นะครับนี่เป็นความตั้งใจทีมงานของตำรวจภูธรภาค
ครับ
2ที่จะเกาะติดเรื่องนี้แบบไม่ปล่อยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็คงหมดเวลา
ท่านผู้บัญชาการครับมีข้อแนะนำไหมครับว่าถ้าใครที่โดนในลักษณะเนี้ยจะทำยังไงมีให้มีโอกาสที่จะรับเงินคืนนะครับให้
คือโอกาสรับเงินคืนเนี่ยผมบอกกันว่ามันยากมากแต่ว่าโอกาสที่ติดตามผู้กระทำผิดมาเนี่ยก็ยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าเงินคืนไปแล้วเนี่ยแป๊บเดียวมันก็โอนผ่านระบบต่างๆออกไปยังนอกประเทศแล้วนะฮะก็โอกาสเงินคืนยากมากบอกไว้ก่อนแต่ว่าโอกาสติดตามจับกุมผิดบันม้าคอกม้าหรือว่าตัวการใหญ่ตำรวจก็คงเดินหน้าทำอยู่เรื่อยๆแต่ไงก็ตามเนี่ยวันนี้ทางฝ่ายรัฐฝ่ายรัฐบาลฝ่ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ประสานงานกับ
ครับ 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 อืม อาครับ
ธนาคารกับ หน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อจะทำให้เงินที่โอนไปแล้วเนี่ยมันออกไปได้ช้าที่สุดก็คงอยู่ระหว่างการสร้างระบบตรงนี้อยู่ครับ
ครับ
ครับ
ครับและนี่ก็เป็นการแถลงข่าวนะครับของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2นะครับในการคืนเงินให้กับผู้เสียหายที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับหลอกลวงนะครับโดยใช้ มุกเดิมๆนะครับก็คืออ้างเป็น โทรศัพท์ เป็นเจ้าหน้าที่ของ โอเปอเรเตอร์นะครับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ บอกว่า ผู้เสียหายเนี่ย ถูกดำเนินคดีอาญาบ้างอะไรบ้างนะครับต้องคดีบ้างนะครับให้โอนเงินมาตรวจสอบซึ่งพฤติกรรมก็เป็นลักษณะซ้ำซากนะครับแต่ว่าผู้เสียหายก็ตกเป็นเหยื่อแล้วก็แต่โชคดีนะครับที่มีการแจ้งให้ตำรวจนะครับทราบนะครับแล้วก็ดำเนินการอายัดเงินได้ทันนะครับแล้วจับกุม ผู้ซึ่งเป็นทำหน้าที่เป็น บัญชีม้านะครับแล้วก็ผู้ที่กดเงินนะครับทำให้ติดตามเงินคืนได้ ขอบคุณสำหรับติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2นะครับก็ฝาก แนะนำนะครับว่าผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะครับให้ รีบแจ้งนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหลังทราบว่าตนเองเนี่ยตกเป็นเหยื่อนะครับก็ตำรวจก็จะสามารถที่จะพยายามติดตามนะครับในการอายัดเงินนะครับ ซึ่งขณะนี้นะกระบวนการต่างๆนะครับในการชะลอการโอนเงินออกนอกประเทศนะครับซึ่งตำรวจนะครับกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการ ร่วมกันนะครับในการวางมาตรการตรงนี้อยู่นะครับซึ่งเห็นผลชัดเจนนะครับ ในกรณีที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ